วันนี้เครื่องมือสองญี่ปุ่นนะครับ เครื่องมือสองญี่ปุ่น Mitsubishi TUE 26 TUE 26 ปั๊ม Made in Japan นี้ อันนี้มันมาสภาพนี้นะครับ อันนี้สงสัยถอดมาตั้งแต่ญี่ปุ่นละ นี่ครับ มันมีมาแค่นี้เนาะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะลองติดเครื่องดูจะได้หรือไม่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ นี่ ปั๊มโกชิน Made in Japan
สองหู
แต่คาบิวนี่ได้แปลกนะครับ นี่ครับ มันมีนี่สองรูเนาะ รูบนกับรูล่างเนาะ คาบิวเนาะ เนี่ย นี่ครับ รูบนกับรูล่าง แต่ฝาท้ายมันก็เหมือนกับทั่วไปนะครับ นี่ครับ เหมือนกับเนี่ย GX35 กับ 767 นี่ก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ต้องผสมผสานนะครับ แต่อันนี้แปลกอย่างเนี่ย อันนี้มันเป็นสติกเกอร์เนี่ยนะครับ นี่โมเดลเนาะ TUE 26 PD 800 นะ นี่ครับ แต่ว่าตัวนี้มันเนี่ย ตัวนี้มันมี Made in China อ่านว่าอะไรไม่รู้เว้ย แต่ Made in China วะ แต่มันก็แปลกครับ มันไปผสมผสานระหว่างญี่ปุ่นกับจีนนะครับ ไม่รู้มันส่งชิ้นส่วนอันไหนจากไชน่าเนาะ แต่มัน Japan ก็มีอะครับ ผสมผสานนะครับ ตอนนี้จะขอถอดหน้าแปลนนี่มาดูนะครับ เพราะยังไม่เคยเห็นเนาะ เครื่องแบบนี้ยังไม่เคยเห็น เดี๋ยว ถอดมาศึกษาก่อนนะครับ จะดูหน้าแปลน มันจะเป็นระบบไหน ป้อน ID จะมี reed valve หรือว่า piston valve เดี๋ยวถอดดูครับ จะได้แก้ปัญหาถูกเนาะ ค่อยๆ งัดขึ้น มี reed valve นี่ครับ ใช้สองระบบนะครับ รูบนนี้เป็นระบบ reed valve รูล่างเป็นระบบ piston valve ครับ ตอนนี้จะป้อน ID เข้าไปนะครับ ดูนะครับ ป้อน ID เข้าไปสองรู ทั้ง reed valve และ piston valve เนาะ สองอย่างผสมผสาน ระบบ reed valve นี่ครับ กำลังเคยเห็นครั้งแรกนะครับ ระบบป้อน ID ใช้สองระบบพร้อมกัน ใส่เลย เห็นระบบมันแล้ว เดี๋ยวแก้ปัญหา ใส่ ป้อน ID 2 ระบบ
ก็ใจเป๋อะใจเป๋นิดนึง แล้วตอนนี้เราก็อยู่ใน
ลูกเร่ง คู่ซ้อนกัน <laughs> นี่แปลก เพิ่งเคยเห็น
เตือนแล้วไม่ฟังว่าอย่าใช้พวกมากลากไปขวางการเสนอชื่อคุณพิธาเพราะญัตตินั้นไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมีมติให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยและขอให้ศาลรัฐธรรมนูญอย่าคิดว่ามีพวกมากลากไฟแล้วทำได้ตามใจชอบผลจะเกิดขึ้นอย่างไรผมไม่รู้แหละแต่อย่างน้อยตอนนี้ก็
อันนี้
การอยู่ก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรมากมายงบประมาณแผ่นดิน 2567 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าปกติเนี่ยมันควรจะ พิจารณาวาระ 2 3 เข้าไปแล้ว
นะมากระบวนท่าทาง
กำลังเผชิญกับวิกฤต นำสู่เกิดความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนและเสียหายต่อชาติบ้านเมือง นี่ก็ จะเห็นได้ชัดนะครับว่าต่างประเทศก็กำลังจะเข้าแทรกแซงรุนแรงมากขึ้นทำไมล่ะครับเราจัดให้มีการเลือกตั้งเรา
W 2ท่อ ท่อข้างล่างระบบพิสตันวาล์ว
แต่เราไม่ฟังไม่เคารพ
ท่อข้างบนเป็น lead valve
เสียงของประชาชนเพราะฉะนั้น ปัญหาก็จะไม่กี่วันจบสิ้นเว้นแต่เราจะกลับเนื้อกลับตัวกลับมาสู่หลักการที่ถูกต้องในระบอบประชาธิปไตยถือและเคารพอำนาจอธิปไตยของปวงชนบ้านเมืองเราก็อาจจะผ่านพ้นเพศภัยไปได้
เดี๋ยว นี่ด้านใน น็อต
เตือนพวกมากลากไปก็ลากกันไปนะก็เดี๋ยว รอรับผลนะครับ การทักทายสื่อนะฮะก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างคิดถึงกันบ้างไหมนักข่าวก็ตอบนะฮะว่าก็เนี่ยนะฮะก็มีการถามว่าลงพื้นที่ไปวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาก็บอกว่ามีการเจ็บคอบ้างอะไรบ้างพูดเยอะนะฮะคุณพิธาก็บอกว่าเสียงยังไม่มาเลยนะหมอให้ยามากินอยู่นะครับไปฟังบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะครับ
นี่ คิดว่านะคิดว่าจบแน่นอน นี่นะคิดว่าติด ขี้เกียจตัดประเก็นใช้ประเก็นเหลวใส่ น็อต เดี๋ยวหาน็อตกันหาน็อตมาใส่ เดี๋ยวดู ดูไฟดูไฟ เอามีครับมีไฟมีน้อยนะครับเดี๋ยวลองดู
เพื่อมันจะมาหันนี่
ไฟแค่เห็นนิดๆดังช่วยเหลือมาหน่อยนะไฟมีน้อย มึงไม่ต้องโดดไกลละ
แฮชแท็กแกรนเอ็กซ์นี่เพลงของแกรนเอสวันนี้ไม่ได้เรื่องคุณต้องใส่ทำนองเข้าไปด้วย ร้องไม่ได้ ต้องใส่ทำนอง ผมไม่รู้จักเพลงนี้จริงๆด้วยความที่แบบเก่ามากเพลงเก่าเก่ามากแต่ว่าคุณอนุทินเนี่ยเอาเนื้อเพลงจากแกรนเอ็กซ์เนี่ย
เดี๋ยว ซ้าย ไม่ต้อง
ที่บอกว่ามันเป็นกบในกะลาจะรู้เรื่องอะไร
งั้น
โลกมันกว้างใหญ่เพียงไหนหลายคนก็พยายามโพสต์เพลงกบกะลาอะไรเนี่ยมันยังไงจะส่งสัญญาณทางการเมืองถึงใครหรือเปล่าว่าใคร
โธ่ดูน้ำมันหรอกโธ่สกปรกขนาด
เตือนตัวเอง
เฮ้
บอกไม่ได้บอก
<laughs> ดูดำเนี่ยมันออกรูมา
จังหวะเนี้ย
เดี๋ยว
เชื่อไหมล่ะบอกตัวเองหรือว่าจะบอกใครกันแน่ แล้วมาในจังหวะนี้ด้วยนะครับได้ยังไงรอติดตาม
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าครับ
กาน้ำมันดูที่โน่นไหน
สร้างชาติกันบ้างวันนี้ที่น่าสนใจคือคุณสุชาติชมกลิ่นครับเขาออกมายอมรับว่าเขาเนี่ยก็เป๋ๆเหมือนกันนะ
ลอง
แรกเข้ามาพรรคเนี่ยเพราะลุงตู่แต่ตอนนี้ลุงตู่ประกาศวางมือแล้ว ประกาศวางมือตัวเขาก็รู้สึกเป๋ๆอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูฮะความเคลื่อนไหวช่วงหน้า
โอ้ลืมเอาน้ำมาหลอก ลืมเอาน้ำใส่ปั๊มมัน
สองทีใส่แล้วกันกี้ ยังมีควันหน่อย
ครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ ผสมแล้วเราสองทีอ่ะ
ข่าวที่คุณเคยสัมผัส
ถือว่า 80% แล้วครับตอนนี้
ติดตามกันต่อเนื่องนะคะ ในรายการเข้มข่าวใหญ่ 4 ทุ่ม 50 นาที
นี่เครื่องญี่ปุ่นผสมจีนนะครับ
Lighthouse Family Live Through The Call.
เดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเลย อุปกรณ์เพิ่มเติมมาใส่ สองทีอ่ะ แจ๋วแล้วครับตัวนี้ ป้อนไอดีสองระบบ อันนี้ลีดวาล์วอันนี้พิสตอนวาล์ว เขา ดูนะครับนี่มันผสมประสานนะครับ ผสมประสาน แต่ผลสุดท้ายก็ทำหน้าที่ได้ดี นะครับ ดูคาบิวครับยี่ห้ออะไร
คือผมคิดว่าตอนนี้เราก็ชัดเจนนะครับพรรคก้าวไกลเราพูดอย่างชัดเจนว่าเบื้องต้นนะครับไม่ใช่เบื้องต้นหรอกมันชัดเจนอยู่แล้วเป็นข้อสรุปไปแล้วว่าตอนนี้ต้องให้ทางฝ่ายเพื่อไทย
ดูชัดๆตัวนี้ Made in Japan มันผสมประสานนะครับตัวนี้ ดูแล้วงง อันนี้อะไรไม่รู้เลย นี่ที่แน่ๆนี่มันมาจากญี่ปุ่น WYA 213เนี่ยก็
344
344อันนี้แต่ว่า ผลิตที่จะ ใจหน้านี่แม่นละ มันทำละเอียดเนาะ แต่ที่นี่เนี่ย แต่ที่นี่มัน Made in China เนาะนี่ เป็น China
อันนี้มันแปลว่าบางอย่างเนี่ยตัวทั้งถุงเนี่ย
ดูอันเนี้ย เนี่ย Made in และอันนี้อะไรไม่รู้ข้างล่าง Made in เนี่ย อันนี้ไปทำหน้าแปลนใส่ครับ มันก็จะอยู่ลักษณะนี้แล้ว นี่เลย อันนี้มีกล้องเรียบร้อยครับ สมบูรณ์แล้วครับ เรียบร้อย